สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับผมมื้อนี้ก็พบกับภูมิไทบ้านนะครับผม มื้อนี้ครับเฮาก็อยู่ร่วมแฮมหน้าคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ครับเบิ่งครับ อยู่หน้าเลยครับ สวนบกม่วงครับนี่ เรียกม่วงเฉยๆครับนี่โอ้กำลังเข้าแกนครับนี่กำลังมันได้ทีนะครับ ผมนี่ เบิ่งเลยครับ เฮาอย่าไปกินแก้ง่วงนะครับ ผมนี่กินกับน้ำจิ้มนี่แหละครับน้ำจิ้มปลาร้าเฮานี่แหละครับ ผม ไปนะครับ ผมไปติดตามไปเบิ่งกันได้นะครับ ผมนี่ ตอนนี้ก็อยู่น้ำ ขอบสระน้ำครับผมนี่ครับได้บักม่วงมาครับนี่พ่อแม่พี่น้อง เก็บมาจากต้นไม้ๆสดๆเลยครับนี่ คือว่าผมสิมาหาหน้าเกียงง่วงนะครับเนาะกินบักสมนี่แหละครับให้ สู้พี่สู้น้องเขาเบิ้งนี่นะครับ ผมเบิ้งครับเด้อเบิ้งครับเด้อ น้ำจิ้มเขาครับนี่ เบิ้งครับน้ำจิ้ม ม่วงเขานี่แหละครับกินอยู่นี่แหละครับ มารับบรรยากาศครับผม โอ้แซ่บกรอบดีครับ บักม่วงเขานี่เป็นบักม่วงเฉยๆนะครับ กำลังมันครับ นะครับ ขอทาครับขอทา มาครับ เบิ่งรถ เบิ่งเด้อมาเบิ่งกับภูมิไทบ้านครับ น้ำจิ้มปลาร้านะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาปลาแดกตอนใส่ครับ มึงครับ สุดยอดเลย นี่เสียงนกป่ะครับนกห้อง อยู่หน้าครับ มาเลยพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันครับ โอ้ยตอนนี้ฝานตอนมาไงครับ ยิบบ่ถือตัวนี้ถือตอนน้อย ครับ <coughs> โอ้ แก้วคาคอบ่อนไอเลยครับ มึงครับเด้อ แกงม่วงได้เลยครับนี่ ม่วง ก็แซ่บอีหลี แซ่บครับ ใส่ผู้เดียวเน้นๆเลยครับสองน้อยพอครับเดี๋ยวกินบ่หมด บรรยากาศก็ได้ครับ บรรยากาศดีอยู่นะเฮา ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมเอาบักม่วงมากินนำเด้อครับเด้อ หิวตามเด้อ โอ้ฟงเลยครับ มันครับเลย มีไงเลยครับ มันครับ บัว สองเปียง สองเปียงไปโหลด สุดยอด บังครับคำสุดท้ายเลยครับเด้อ เอาละครับสำนี้นะครับผม พอกันคลิปหน้านะครับผมพ่อแม่พี่น้องปองไป สวัสดีครับผม